ใช้ร่างกายได้ใช่ไหมคะ ได้ได้
ค่ะเราตอนนี้นะคะ เราก็อยู่กับแขกรับเชิญอีกคู่หนึ่งแล้วนะคะรบกวนแนะนำตัวบอก name cos แล้วก็ช่องทางติดตามด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเกสค่ะ name cos โทราโอ ชื่อเฟซเกสโทราโอค่ะ ปกติแล้วจะเน้น cos เป็นผู้ชายส่วนใหญ่ ผู้หญิงก็มี cos บ้างแต่ว่าไม่เยอะค่ะ
ได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อหลิวนะคะเอ่อ name cos ดักทูรี่ค่ะ ก็ฝากติดตามผลงานด้วยนะคะ
ค่ะเดี๋ยวจะรบกวนทั้งสองท่านเล่นเกมกับเราสักนิดหนึ่งนะคะ กติกามีอยู่ว่า อีกคนนึงต้องต้องทายเป็นเสียงสัตว์อีกคนนึงต้องเป็นคนใบ้นะคะ จะมีทั้งหมดห้าข้อนะคะแล้ววันนี้เธอใครจะเป็นคนทายใครจะเป็นคนใบ้คะ
ให้คนนี้เป็นคนใบ้ค่ะ แต่นี่ไทย
ได้
โอเค
ค่ะกล่าวว่าข้อแรกนะคะ เป็นสัตว์ชนิดนี้ค่ะ
เมียว
อะไรนะขออีกที
เมียว
ไม่ค่อยแน่ใจเลย ขอขออีกที
เมียว แมว
แมวค่ะ
โอเคค่ะ แมวเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะ
อ่ะ
ค่ะ ต่อไปเป็นสัตว์ชนิดที่สองนะคะ
เจี๊ยบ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 
พี่พี่เกสพอเดาออกไหมคะว่าเป็นตัวอะไร
เดาไม่ออกเลยอะไรนะ
เจี๊ยบ
ลิงค่ะ โอเค
ขอบคุณค่ะ
ตอบว่าอะไรนะคะ
ลิงค่ะลิง
คำ
เอาตายแล้ว
ตอบคำตอบคือลิงนะคะ เป็นคำตอบที่ผิดนะคะคำตอบคือลูกเจี๊ยบค่ะ
ไม่ใช่
เจี๊ยบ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 
ไม่ใช่ ไม่ใช่เจี๊ยกเหรอ
เจี๊ยบเจี๊ยบเจี๊ยบ
ฉัน
เราต้องระวังกุ๊กกุ๊กเหรอ
คือมองเป็นเจี๊ยก
จริงเหรอ
เออมองเป็นเจี๊ยก แล้วท่านี้นึกว่าลิง
โอเค
ค่ะ ต่อไปเป็นสัตว์ชนิดที่สามนะคะ
โอ้ โอ้
ฮะ อะอะไรนะ
โอ้
อยากขำอยากขำอะไรนะ
บุ๋มบุ๋มแบบอืม
ปลาทอง
แบบในทะเล
ก็ ฉลาม
ขอไทย
วาฬ
เออ เออ ถูกแล้ว
โลมา กระเบน
เออ
ปลาทู เต่า
ยอมไหมคะพี่เกต
ยอมไหม
ไอ้นั่นป่ะแมงกะพรุน
เออ
พี่เกตรู้คำตอบหรือยังคะ
อะไรนะ อะไรอ่ะอีกกี่ข้อของความพยายาม
เออแมวน้ำอยากกินจังเลย อยากกินแมวน้ำจังเลย
อะไรอะสิงโตทะเล ยอมค่ะ อะไรอะ
ยอมนะคะคำตอบนี่คือปลาวาฬใช่ไหมคะ
ก็เมื่อกี้ก็พูดไปแล้วว่าวาฬ
อ่ะ
ฉลามวาฬ
ไม่เมื่อกี้พูดว่าฉลามแล้วก็วาฬ
มันคือโลอะไรมันคืออะไรมันคือตัวอะไร
มา
เออ
เดาไปหมดแล้วปลาวาฬ
โลมา ปลาวาฬปลาวาฬเพชฌฆาต
ปลาวาฬมันกินแพลงก์ต้นมันกินแมวน้ำตรงไหน
กินแมวน้ำปลาวาฬเพชฌฆาต
เหรอ
ใช่กินเพนกวินด้วย
เพิ่งรู้นะเนี่ย
เฮ้ย
ให้เราถึง ค่ะต่อไปเป็นสัตว์ตัวที่สี่นะคะ ขอหายใจ
เออยากจัง
ฮะ อะไรนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แบบแทะไม้
กระรอก กระแตกระต่ายเออปลวก
เรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่ เป็นเป็นตระกูลเดียวกับกระรอก แทะไม้แบบ
ก็กระรอกกระแต
พี่เกดรู้คำตอบหรือยังคะ
แทะไม้แทะไม้
ตุ๊ด เตอะ เดี๋ยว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  ใช่ไหม
เป็นสัตว์
ปลวกไง
ไม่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 แทะอย่างนั้นเดี๋ยวเป็นแบบ มีหางด้วย แบบแล้วก็แบบว่าเออ แทะไม้
เดี๋ยว ไอ จำชื่อไม่ได้ยอมแพ้ค่ะคือนึกออกแต่ว่านึกชื่อมันไม่ออก
ยอม ยอมใช่ไหมคะคำตอบก็คือตัวบีเวอร์นะคะ
เออนั่นแหละนึกชื่อไม่ออก ตัวที่มีฟันในนี่สองที่ด้านข้าง นึกชื่อไม่ออก
ค่ะในข้อที่ห้านี้นะคะ จะขอให้ทั้งคู่สลับตำแหน่งกันนะคะ
ไม่เล่นดิ
พร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
อันนี้คือสายข้อสุดท้ายนะคะ
เออ โอเคค่ะ ไม่เลยเหรอ
ไม่เลยค่ะ
ใช้ร่างกายได้ใช่ไหมคะ
ได้ได้
เอ๊ะ
ขออีกรอบ
ก็ก็นี่ไงใส่ใส่เอ๊ะ
คุณหลิวรู้คำตอบหรือยัง
แอะนั่นคือแอะเฉยๆแบบแบบแค่แบบน้องแบบทักทายเออขึ้นมา
เอ๊ะ งูเห่า
อันนี้คือคำตอบเลยใช่ไหมคะ คำตอบเลยไหมคะ ให้ใบนิดนึง ให้ใบได้นิดนึง
เออ เออคือคือคือมันจะแบบมันจะแบบเป็นอย่างนี้ก่อนอย่างนี้เสร็จแล้วมันก็จะเป็นอย่างนี้ เพราะว่าแบบมีพัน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  แล้วมันก็จะออกจากพัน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 ออกมาเป็นเอ๊ะเอ้ยไม่มันต้องเป็นเอ๊ะก่อนแล้วค่อยพันพันดิ
แล้วมีบางงาน
ไม่อันนี้คือคือคือสิ่งหนึ่ง พูดได้ไหมว่าคือสิ่งหนึ่งเออนี่คือกิ่งไม้แล้วมันก็แบบเลื่อมาแล้วก็ยกหัวเอ๊ะ
นอน
คำตอบเลยไหมคะ คำตอบ ว่าหนอนถูกต้องนะคะ
นี่คือความสามัคคีนะคะ
ทั้งสองคนรู้สึกยังไงบ้างคะที่มาเล่นเกมกับพวกเรา
รู้สึกว่า รู้สึกว่า <laughs> ในคลิปตัวเองน่าจะดูโง่มากเลยค่ะ
อันนี้
แล้วตอนไหนก็มาแล้วก็เอ๊ะ
ก็วันนี้ขอบคุณทั้งสองคนมากเลยนะคะ ขอบคุณขอบคุณที่สละเวลามานะคะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่ร่วมกิจกรรมเหมือนกันค่ะ
ค่ะ อุ้ย ชิเมเจอได้ หนอนชิเมเจอได้ไม่ใช่ ถึงขั้นกุมขมับเลยนะคะ หันมองตากล้องเลยค่ะ อันนี้เราไม่ได้เป็นคนเลือกนะคะ ถึงกับลองหูนะคะ